BangkokGossip BangkokGossip กระซิบ
โอ้โหคุณผู้ชมครับตอนนี้กำลังหอมอบอวลกลิ่นช็อกโกแลตมากเลยเพราะว่าวันนี้นะครับมาในรายการ BangkokGossip Gossip กระซิบนะครับ พาคุณผู้ชมอยู่ที่อารีนาทองหล่อของนี้นั่นเองนะเพราะว่าวันนี้มีงานเปิดตัวของร้าน Melt Me นะครับเป็นช็อกโกแลตแบบพรีเมียมสุดๆเลยเรียกได้ว่าวันนี้นะเราเซเลบริตี้ที่มาในงานวันนี้แต่ละคนเดินมาฟ้าบฟ้าบฟ้าบผิวนี่เป็นช็อกโกแลตกันหมดเลยแต่ว่าตอนนี้มาขออนุญาตชิมฟรีสักนิดนึงก่อนดีกว่า หอมมาก อร่อย
แม้งานนี้นอกจากเขาจะเปิดตัวพรีเมียมดาร์กช็อกโกแลตเพื่อเอาไว้เป็นของขวัญต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วเนี่ยพิธีกรในงานยังดามเปิดเป็นดาร์กช็อกโกแลตตัวแม่อีกด้วย ล้อเล่นนะครับป้ากะละแมติดตูด ส่วนเซเลบริตี้ที่มาในงานวันนี้แล้วก็นั่งหน้ามันแต่งหน้าช็อกโกแลตชิ้นพิเศษกันแบบสุดเรียละเฮ้ยดูทรงแล้วแล้วน่าจะกินไม่ได้ชัวร์
โอ้โหคุณผู้ชมครับ บรรยากาศข้างในนี้ น่ากินไปหมดเลยแต่ละคนนี่น่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะพูดถึงช็อกโกแลตหรือว่าเซเลบริตี้ของเราก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าว่าเราเซเลบริตี้ของเรานะแต่ละคนจะเป็น white choc หรือว่า dark choc เอ๊ะแล้วเขาจะอร่อยขนาดไหนต้องลองชิมกันละครับ ไปเลย เจอคุณกิฟต์ครับสวัสดีครับผมไม่ทราบว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับเราเซเลบริตี้ของเรามาเยอะแยะมากเลย
ต้อนรับ เมลมีก็นำช็อกโกแลตค่ะสี่สายพันธุ์นะคะที่ไม่เคยแบบทานที่ไหนมาก่อนแล้วก็ทานแล้วแบบ
ครับผม
shape ดีไม่อ้วนนะคะ มาต้อนรับคริสต์มาสใช่
โอ้โหแล้วอย่างคุณกิฟต์นี่พันอะไรฮะ
พันแซบพันแซบค่ะ
โอ้โหพันโอ้โห
ว้าวเราเห็นมาไกลๆแล้วนึกว่าแท่งช็อกโกแลตสวมกระโปรงและที่แท้ก็หญิงแมนของเรานั่นเองและเห็นแบบนี้ใครจะอดใจไม่ชิมไหว
ตายแล้วขอชิมหน่อยได้ไหมครับผม
ช็อกโกแลตสีเข้มเลย
โอ้โห dark choc นี่ต้องขมหรือว่าหวานครับตัวหญิงแม้เนี่ย
นี่ต้องชิมดู นี่ต้องชิมดู <laughs> เป็นว่าคำแรกๆนี่อาจจะขมหน่อยแต่เคี้ยวไปเรื่อยๆอาจจะหวานขึ้นมาก็ได้นะคะ
เห็นอย่างนี้รู้เลยว่าต้องเป็น white chocolate แน่ๆเลย ไม่ทราบว่าเราเป็นพันธุ์ไหนของช็อกโกแลตดีฮะ
เป็นพันธุ์ไหนของช็อกโกแลตเหรอคะ ก็อาจจะเป็นไว้อย่างที่พูดก็ได้มั้งคะหวานๆหน่อย
เป็น white choc ก็ได้ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วเป็นคนหวานไหมฮะ
จริงๆไม่ค่อยหวานขนาดนั้นเป็นคนชอบทานของหวานชอบทานอะไรหวาน
ถ้าไม่ขอชิมสักนิดนึงจะได้ไหมครับแบบมับมับ มัน
ๆจะดีเหรอคะ
จะมีอะไรบาดคอหรืออะไรไหมฮะ
อาจจะขมอาจจะขมมากกว่าค่ะ
อ๋อจะขม
ส่วนหม่อมโก้เราคงจะนอนมาน้อยหรืออย่างไรล่ะไม่ทราบให้ภาพเล่าเรื่องแทนแล้วกัน
ถ้าเปรียบเทียบเราเป็นช็อกโกแลตเราเป็นช็อกโกแลตพันธุ์อะไรดี
Dark ดีกว่า dark choc
เป็น dark choc ใช่ไหม พี่ทำไมถึงเราเป็น
dark choc
dark choc พี่เพราะอะไร
ก็เป็นคนขมขม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุขุม
อ๋อสุขุมนุ่มลึก
ไม่ จี๊ดจ๊าดปรี๊ดปราดอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่นิ่งๆไร้พิษไร้ภัย
ไม่เชื่อว่า dark chocolate ขมจริงๆแล้วขอชิมหน่อยพี่
เพิ่งรู้นะว่านอกจากจะเป็นพิธีกรรายการแล้วยังมีอาชีพเสริมเป็นนักเลียนักชิมอีกด้วยนะเนี่ยในไหม
สวัสดีครับคุณโนครับ
สวัสดีครับ
คุณโนครับไม่ทราบว่าเราจะเป็น white choc หรือ dark choc ดีฮะ
เราเป็น dark choc แล้วกัน ก็คือว่า เรียกว่า กลมกล่อมแต่ว่าไม่หวานไม่หวานแต่กลมกล่อม
คือแบบว่าถ้าหากว่าใครได้ลองชิมเราแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามัน ไม่หวานไม่ กลมกล่อมกำลังพอดีไม่เลี่ยนจนเกินไปนัก
พอดี ใช่
เราต้องกินบ่อยกินบ่อยแค่ไหนครับถึงจะรู้สึกว่ากลมกล่อม
โอ้นี่นะโอ้นี่นะ
ส่วนมงกุฎดาวเด่นของเราในวันนี้จะเป็นของใครกันนะที่ผิวสีจะอิงกับช็อกโกแลตมากที่สุดและตันตันตันต้องยอมให้กับความเข้ม dark chocolate ผิวสีน้ำผึ้งของหญิงแมนของเราล่ะที่เจ้าตัวจะกล้าการันตีสีผิวของตัวเองเลยล่ะว่าสีผิวแบบนี้นะเขาเรียกว่า
นี่ super dark choc นี่ super dark choc
กล้าพูดแบบนี้แล้วเอาไปเลยสิจ้าดาวเด่นสีผิวช็อกโกแลต
BangkokGossip กระซิบ BangkokGossip BangkokGossip กระซิบ BangkokGossip BangkokGossip กระซิบ
วันเพ็ญเดือน12น้ำกระนองเต็มตลิ่งเอ้ยเต็มกระติกละเอ้ยเต็มตาหญิงต่างหากแล้วและแล้วประเพณีดีๆที่พวกเราจะได้กราบขอขมาพระแม่คงคาก็เวียนมาบรรจบอีกรอบละแม่น้ำหลายสายทั่วประเทศแล้วก็จะเต็มไปด้วยแสงเทียนจากกระทงใบงามๆที่คนไทยตั้งใจกันออกมาลอยว่าแต่อยากรู้เสียจริงว่าวันลอยกระทงแบบนี้เราคนบันเทิงในบ้านเรานะเขาจะลอยคอละเอ้ยลอยกระทงกันที่ไหนบ้างเริ่มจากหนุ่มต่อธนภพกันก่อนเลย
เทศกาลลอยกระทงปีนี้อะฮะ อยากลอยกระทงนะฮะ ถ้าลอยก็อยากจะไปลอยที่อยากไปลอยแบบตามแบบแม่น้ำใหญ่ๆบ้าง แม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างงี้บ้างฮะ
งั้นขอยกมือสมัครเป็นสาวคนสนิทนั่งลอยกระทงกับหนุ่มต่อได้ไหมเนี่ยอยากซบอกอุ่นๆแล้วก็ควักน้ำกระทงด้วยมากที่สุด ขอแพนกล้องมาทางสาวก้อยบอดี้สแลมบ้างดีกว่าละว่าประเพณีลอยกระทงเนี่ยสำคัญขนาดไหน
ก็จริงๆแล้วก็ให้ทุกคน เหมือนกับ กลับมามองเห็นถึงความสำคัญของแม่น้ำอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการขอโทษขอขมาเจ้าแม่คงคาในสิ่งที่เราอาจจะเคยล่วงเกินไปโดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ดีอะไรเงี้ยค่ะเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมไทยที่มัน สืบสานกันมายาวนานแล้วอะไรเงี้ยคือก็ว่ามันก็ทำให้แบบเรารู้จักคุณค่าของแม่น้ำของการใช้น้ำอะไรมากขึ้น
แล้วสาวซาร่าล่ะเห็นหน้าลูกครึ่งแบบนี้เคยลอยกระเทยเฮ้ยลอยกระทงตามแบบฉบับประเพณีในไทยกับเขาบ้างหรือเปล่าจ๊ะสาวซาร่าจอละมันยอดเวอร์
ไม่มีใครไม่เคยมั้งหนูว่าลอยหลายที่ค่ะจริงๆเป็นคนที่แบบว่าที่บ้านอยู่พัทยาค่ะเพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กก็เลยจะลอยที่ทะเลค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยแต่พออยู่กรุงเทพก็ลอยตามทั่วไปที่เขาจัดให้แต่ว่าถ้าว่างมีเวลาว่างก็อยากจะกลับไปลอยที่พัทยาเพราะว่ามันรู้สึกว่าลอยที่ทะเลมันคลาสสิกดี
กระทงที่ดีและนอกจากจะงดงามแล้วเราควรเลือกกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติด้วยนะครับ จะได้ย่อยสลายได้ง่ายละอ้าวลอยลอยกระทง
มายา โอมายา BangkokGossip โอมายา BangkokGossip กระซิบ